ดีครับวันนี้บรรยากาศยามเย็นสบายๆฮะ นี่ฮะเดินออกกำลังกาย ชมดอกไม้สวยๆ หอมๆฮะเนี่ยดอก ทองอุไรนะหรือว่าดอกพวงทองนะ บรรยากาศยามเย็นฮะอากาศดีฮะ เดี๋ยวพามาดูว่า ได้ยินเสียงอยู่เครื่อง เสียงเครื่องอยู่ข้างหลังฮะเขาทำอะไรกัน นั่นฮะเสียงมาไกลๆแล้วเดี๋ยวไปดูกัน นู่นฮะเสียงมาไกลๆฮะนะ ก็เป็น โปรดิวสิตนะ ตัดหญ้านะ อานิสงส์จากการตัดหญ้าเราสังเกตเห็นไหมว่า เกิดอะไรขึ้น นกเอี้ยงนะอยู่ข้างหลังเห็นไหมฮะ เพียบเลยโน่นฮะ มากันเพียบเลย เนี่ย มารอที่จะ จับแมลงนะหรืออะไรก็ตามที่เป็น อาหารเขาได้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนะมากันเยอะเลย นี่แหละฮะธรรมชาติของ นกละฮะนะ มาบรรยากาศแบบนี้นะครับ มาจับ ตั๊กแตนกัน นี่ฮะรถเครื่องเล็กๆที่โปรดิวสิตใช้ ในการตัดหญ้าฮะนะ คอยดูแลความสะอาดแถวนี้นะ ดูแลว่าไม่ให้หญ้าขึ้นสูงนะ รถคันเล็กๆก็ขับเพลินเลยฮะนะ นกก็มาเพียบเลยข้างหลัง ตามมาเรื่อยๆฮะนะ นี่ฮะ สุดยอด ตีวงเลี้ยวฮะตีวงเลี้ยว เป็นช่องเป็นช่องไปฮะนะนี่ฮะ ก็จะมีนกเดินตามฮะนะเขารอฮะนะ นี่ฮะ นกเอี้ยงฮะนกเอี้ยง รอดูตั๊กแตนบินออกอะไรบินออกเขาก็จะไล่กินฮะนะ นี่แหละเนี่ยธรรมชาติเขาแบบนี้แหละ วันนี้น้าเล็กก็เก็บบรรยากาศนะการตัดหญ้าของโปรดิวสิตนะ ก็ แล้วก็มาดูพวกนกอะไรก็กำลังแบบ เข้ามาหากินกัน ตามรอยตัดหญ้าว่างั้นเถอะนะสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ